เดินทางแล้วค่ะ ไปเชียร์นายเนาะค่ะเนาะเบิ่งหาเพิ่นฮอไอข้างในนี้เป็นซาลาเปานะคะห่อซาลาเปาให้แล้วก็โดนัทให้นะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ ได้ซาลาเปาด้วยนะคะ ได้ซาลาเปาด้วยนะคะ5 ลูกค่ะ จะมากินกาแฟที่โรงแรม Holiday Inn นะคะ เพราะว่าลุงจะเข้าห้องน้ำค่ะ
Okay. Stop here. Park. 10 minutes.
จอดกินมะพร้าวอีกแล้วนะคะ เบื่อกับผู้หญิงคนนี้จังเลย
Okay.
ลุงฮันบอก โอเค anyway
Which one?
Yeah, can be like this too.
This?
Yeah. โอเค ดูมะพร้าว กว่าจะถึงบ้านนี่แบบเมิดไปแบบว่า5 ลูกนะ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย ร่มรื่น ชอบกินมะพร้าวนะคะนะมากินน้ำมะพร้าว ตรงนู้นก็มะม่วง สวยสวย อันนี้ I walk go look mango นะ Buy mango.
Drink coconut.
Yeah แบบนี้หวานนะคะเนี่ย แบบที่ลุงฮันเลือกเนี่ยหวาน
Hello. You take what?
ดูคุณยาย คุณยายกินหมาก <laughs> เออคุณยายกินนะ
கேமரா எடுத்துட்டு போய் என்ன பண்றீங்க மாமன்?
เย่ <laughs> อันนี้ she eat this.
What?
She eat this have. <laughs>
Yeah.
எத்தனை போறதும் பாக்கிறதுக்கு.
You eat this? What is?
Yeah, eat this same my grandmother in Thai. They eat and then they spit red one outside นะ
எல்லாம் எத்தனை போறது பாக்குறாங்க.
Oh, she eat. คุณยายกินหมากนะคะ
What?
อ๋อ only this you eat.
I
เบิ่งค่ะ แล้วกินบักหมาก เราจอดซื้อมะม่วงนะคะ มะม่วงเยอะเลย
No, you put it.
Yeah, I don't know which one you should, baby. มีหลายแบบเลยนะคะนะ Same papaya in our home big <laughs> มังค่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่หน่วยทอบักฮุงเลยแต่ว่าหวานเลยค่ะ แบบนี้
What different?
หวานมาก Very big.
Look.
โอ้โห baby how many กิโลนี่ฮันริมถนน เนาะค่ะเนาะ Yeah ไออยู่ทามินาทูเนาะค่ะเนาะคนนึงก็จะขาย
They nice. They not big.
อันนี้เป็นน้อยหน่าเนาะค่ะเนาะ จอดซื้อน้อยหน่า
How much you want?
นะคะ This one look good นะคะนี่ This one already eat อะ can eat อะเดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็ <laughs> ค่ะ แถวนี้ก็จะขาย
Which one size?
Yeah, I think this one I feel
Yeah.
I know, I know.
You feel.
น้อยหน่านะคะนะน้อยหน่าบ้านเราเนาะ
Give it.
โอ้โห
No.
เยอะมาก
This like one.
อากาศดีดีค่ะ อยู่ทมิฬนาฑูเนาะค่ะเนาะยาวไปยาวไปค่ะ ยังไม่ถึงบ้านนะคะ ตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะคะ 15 ชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่ถึงบ้านเลย เหนื่อยมากแล้วก็ we are good team เนาะอันนี้เนาะ
Yeah.
Everyone very good. Look who driving. <laughs> Good one. 15 16 ชั่วโมงเนาะถึงบ้านตอนนี้15 ชั่วโมงยังไม่ถึงบ้านนะคะ ยาวไปยาวไป ฝนมาอีกแล้ว Now rain. It mean be close to our house. <laughs>
Yeah, we're getting close.
Yeah. แล้วค่ะ3 ทุ่มพอดีเป๊ะ 2 ทุ่ม 45 Oh, I'm so happy. ถึงสักที Miss home. โอเค ถึงแล้วนะคะ Good night ค่ะ ทุกคนหลับฝันดีนะคะป้าไก่ถึงบ้านเรียบร้อยด้วยความปลอดภัยนะคะ